في ليلة من الليالي لست أدري ما تراني، ظلمة تغمرني يا رب. الأرض ضاقت والسماء وقلبي ما عرف الضياء، والدمع بات يبكي يا إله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 ي.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับขอความรักความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบนะครับกับพี่น้องผู้มีศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา โดยเฉพาะแบนแฟนเพจบ้านอัลกอซัดนะครับพี่น้องครับวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งซึ่งผมได้มาลงพื้นที่ในพื้นที่จังหวัดปัตตานี ที่ผมมาตรงนี้ก็คืออำเภอปานาเละ นะครับ เราเราไม่ทราบนะฮะว่าเทปที่เราจะออกรายการเนี้ยอันไหนจะออกก่อนผมมาทำอยู่ประมาณ ห้า ห้า หก คลิป นะครับแต่ละคลิปที่ทำมาเนี่ย ก็อยู่ในสถานะที่มีความแตกต่าง แตกต่าง นะฮะอาจจะสตอรี่หรือเรื่องราวของแต่ละครอบครัวเนี่ยจะไม่เหมือนกัน นะครับจะไม่เหมือนกันแต่ว่าเป็นเป็น case study ที่ผมอยากจะให้พี่น้องในส่วนกลางโดยเฉพาะพี่น้องมุสลิมเนี่ย ที่เรามักจะยืนยันว่าเราคือเรือนร่างเดียวกัน นะครับมันจะพิสูจน์ความเป็นเรือนร่างเดียวกันก็ตอนนี้ตอนที่เราได้เห็นพี่น้องของเรา อยู่ในสภาพที่ ต้องได้รับการดูแล นะครับและสิ่งหนึ่งซึ่งเวลาผมไปในพื้นที่เนี่ยเอาว่าวันนี้ผมไป สี่ห้า แห่งแต่เวลาผมเอามาทำรายการเนี่ยผมก็สัปดาห์ละสัปดาห์ละเรื่องละเรื่องมาให้พี่น้อง ตลอดระยะเวลา สี่ห้า แห่งเนี่ยสิ่งที่ผมพบเห็นก็คือการร่วมแรงร่วมใจของคนในพื้นที่ นะครับเช่นวันนี้ก็มีบบ นะครับซึ่งตั้งใจจะมาต้อนรับกันบบนี้อาจจะมีปัญหานิดนึงนะฮะ พูดคุยกันในภาษาไทยอาจจะไม่ไม่ค่อยชัดเพราะท่านอยู่ซาอุดิอาระเบียท่านเกิดที่ซาอุดีนะครับเรียนที่มะดีนะห์แล้วก็กลับมาหลายปีแล้วอันนี้เป็น เป็นอะไร ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเราก็จะมีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านมีอิหม่ามมีอะไรมากันทุกที่ นะครับเป็นเป็นความร่วมมือในคนพื้นที่พี่น้องครับกรณีของ ของครอบครัวนี้เป็นครอบครัวที่น่าสนใจ นะครับแล้วพี่น้องเองผมคิดว่าเมื่อผมนำเสนอออกไปแล้วเนี่ย ผมผมรู้สึกว่าพี่น้องคงจะต้อง ต้องอยากมีอยากจะมาสัมผัสอยากจะมาช่วยเหลือ นะครับที่นั่งรอบๆผมนะครับอันนี้คือคือเจ้าของบ้านนะฮะชื่อเพราะครับชื่อมิสบะห์ แปลว่าอะไร มิสบะแปลว่าอะไรมิสบะ
Makna pelito. Apa? Ha.
ฮะ
แสงสว่าง
Ha.
แสงสว่างแห่งความสวยงามต้องเพิ่มความสวยงามไปด้วยนะลูกชื่อฟิรดาวส์นะครับ ลูกสาวชื่ออะไร
นีรา
แล้วก็อีกคนหนึ่งลูกสาวชื่ออะไรเอ้านี่ไม่ใช่ลูกเอ้ดูหน้าอ่อน อ่าลูกสาวชื่ออะไรลูก ฮะ ฟาซีรา โอเค
ก็ลูกชายอีกคนนึง
อ่าลูกชายชื่ออะไรนะ อิควาน พี่น้องครับ ครอบครัวนี้มีลูกสี่คนผู้ชายหนึ่งผู้หญิงสามคนนี้คนเล็ก นะครับสามีเสียชีวิต สามีถูกยิง ต่อหน้าภรรยา
ขนาดละหมาดมักริบ
ในขณะละหมาดโอ้พอพอพูดถึงถูกยิงขณะละหมาดนี่ผมนึกถึงท่านอุสมานบินอัฟฟานเลยนะฮะ นะครับโดนทำร้ายนะครับแล้วก็เสียชีวิตในขณะที่กำลังอ่านกุรอานอยู่ นะครับ ถูกยิงที่นี่เลยใช่ไหมที่บ้านเลยกี่ปีแล้ว
สองปีกว่าแล้ว
อันนี้ก็ยังอันนี้ตอนนี้อายุเท่าไหร่
เดี๋ยวนี้ตอนนี้แปดขวบ
แปดก็ประมาณห้าหกขวบนะครับ สามีโดนยิงนะครับแล้วก็ภรรยา ต้องรับผิดชอบ ลูกซึ่งกำลังอยู่ในวัยเรียน นะบ้านไม่มี ข้างหลังมีเสาบ้าน อันนี้ก็จิตอาสาในพื้นที่นะครับมีเสาบ้านซึ่งสามีสามีอาชีพอะไรเป็นอส เหรอ
ไม่ค่ะ
เป็นอะไร
รับจ้าง
อ๋อเป็นรับจ้างธรรมดาอ๋อเป็นชาวบ้าน โอเค นะครับสามีก็ทำงานรับจ้างก็พอมีเงินก็จัดสรรจะปลูกบ้านยกเสาไว้อะไรไว้ นะครับพอถูกยิงเสียชีวิตครอบครัวก็ระส่ำ นะภรรยาก็คงมากั้นคอกแพะนะ ใช่ไหมกั้นคอกแพะอาศัยแต่ตอนนี้ก็ไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้ว กลับไปนะครับไปอาศัยที่ที่ของของมะอยู่ นะครับ นี่คือสตอรี่นี่คือเรื่องราว นะครับเรื่องราวของครอบครัวนี้ ซึ่งเป็นครอบครัวที่ เขาเรียกแม่เลี้ยงเดี่ยว นะครับ ซึ่ง เป็นภาระ เวลาเราพูดถึงหลักการศาสนาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยจะให้ความสำคัญกับเรื่องของหญิงม่าย นะฮะแต่นี้ของเราเนี่ยก็เพิ่มว่าเป็นหญิงม่ายที่มีภาภาระต้องรับผิดชอบ และถ้าครอบครัวนี้ไม่ได้รับการเยียวยาดูแลช่วยเหลือ ผมว่าชีวิตของบรรดาเยาวชนเนี่ยก็คงจะประสบกับปัญหา นะครับไม่รู้จะได้เรียนไหม นะครับหรืออะไรก็ตามที และทำอาชีพอะไรนะ มัสบาทำอาชีพอะไร
แม่ครัว
เป็นแม่ครัว นะฮะเมื่อกี้คุยกันแล้วเขาบอกเก่งที่สุดเลยนะครับเลี้ยงดูเด็กเก่งที่สุดคือเจียวไข่ ไข่ลูกเขย ไข่ลูกสะใภ้ไม่มีลูกสะใภ้ไม่มีไข่ แกงจืดแกงเลียง อะไรอะไรอร่อยที่สุดที่ทำเนี่ย
ทั้งหมด
อร่อยทั้งหมด ก็น่าจะตั้งร้านเองนะ นะ ฮะ ข้าวหมก ข้าวข้าวหมดหรือทั้งหมด
ข้าวหมก
ข้าวหมกเอาอิหม่ามเรามีคู่แข่งแล้ว เบลอแล้วพี่น้องหูเริ่มมีปัญหาแล้วผมตั้งแต่เช้าเลยนี่รอบเย็นแล้ว เอาละครับพี่น้องนะครับลูกสี่คนอายุไล่เรียงเลยสิบห้า สิบสี่ สิบสอง เจ็ดขวบปสองมหนึ่งโอ้กำลังกินกำลังอยู่กำลังใช้เงินเลย เราจะทำยังไงอ่ะพี่น้อง เรามีมีโอกาสทำมาหากินไหม สร้างอาชีพเนี่ยมีไหมหรือว่าต้องรับจ้างอย่างนี้ตลอดไป
บ้านบอกเลยอยากทำอะไร
มีไหมทำได้ไหม
เห็นแกบอกว่าอยากอยากได้เครื่องจักรเย็บผ้าค่ะอาจารย์
เอาไปทำอะไรจับเย็บผ้าเป็นไหม
เคยฝึกแล้ว แต่ว่าไม่
ถามว่าเป็นไหมไม่ได้ถามว่าเคยฝึกหรือไม่
เป็น <laughs>
แล้วก็มีถ้าถ้ามีเครื่องเย็บเนี่ยจะมีคนมาจ้างไหม
มีค่ะ
ใครอ่ะ
เป็นทางร้านก็มีเดี๋ยวนี้เขารับจ้าง ต่อเสื้อเขาตัดมาแล้วเราต่อต่อ
หมายถึงเขาตัดมาเป็นชิ้นส่วนแล้วเรามาประกอบเขาไม่ใช่ต่อเสื้อเขาเลยประกอบเสื้ออ่าไม่ใช่ต่อ
ประกอบเสื้อ
อ่าแล้วก็ยังไงแล้วก็มันต้องใช้อะไรถึงจะทำได้
เครื่องจักร
หืม จักอะไร
จัด <laughs> เครื่องจักรเย็บผ้า
อ่าแล้วแล้วมันมีต้องจักกี่คัน
เครื่องจักรแล้วก็เสริม
เครื่องแซก
เครื่องแซก
ทำไมต้องมีเครื่องแซกด้วยแล้วเครื่องพงล่ะจักพงมีไหม รู้จักจักพงไหม ที่มันเย็บริมอ่ะเย็บริม
อืม ต้องใช้เหมือนกัน
อืม มันมันไม่ใช่น้อยนะ แล้วก็มีงานเหรอมีงานไหม
เขาต้องรับผ้าจากเถ้าแก่คือตัดแล้วก็เรามาประกอบอะ
นั่นน่ะสิมีงานไหม เดี๋ยวมีเครื่องมืองานไม่มีอีก
เห็นเขาว่ามีแบบนี้
นะ พี่น้องครับ เราเรามาปรึกษากันดีกว่าว่า เราที่จะช่วยเหลือเยียวยาครอบครัวนี้ ในรูปแบบไหนดี
ยังไม่ได้เลยค่ะ
รูปแบบที่หนึ่งการสร้างอาชีพไอ้การให้เงินไปหมื่นครึ่งหมื่นแล้วก็หมดไปมันมันหมดอยู่แล้วแหละเพราะว่าภาระ นี่จะเปิดเทอมลูกก็ต้องมีเสื้อผ้า นะครับก็คือประเด็นหนึ่งการสร้างอาชีพซึ่งผมก็ยังไม่ทราบว่าคือถ้าเราให้เงินไปสร้างอาชีพเนี่ยเขาจะเดินไปข้างหน้าได้หรือไม่อันนี้ประเด็นที่หนึ่ง สองถ้าถ้ามันมากกว่านั้นก็อาจจะ ต่อเติมบ้านให้แล้วเสร็จ นะครับก็เป็นเรื่องใหญ่ อันนี้เรื่องใหญ่ไม่ใหญ่เนี่ยมันอยู่ที่ริสกีของอัลลอฮ์ผ่านมาจากพี่น้อง เดี๋ยวให้บอบอขอดุอานะขอดุอายาอัลลอฮ์ยาอัลลอฮ์นะอ่า คือขอดุอาแต่นี้พี่น้องจะช่วยแบบไหน เราจะดูกันประมาณนั้นถ้าเรามีงบประมาณไม่มากนะครับเราก็ส่งเสริมอาชีพไป ถ้าเรามีงบประมาณมากเดี๋ยวก็จะลองปรึกษากันในพื้นที่ดูซิว่าสามารถที่จะ ทำที่พักอาศัยให้กับเด็กๆพวกนี้ได้หรือไม่ นะครับ มีสมุดบัญชีไหม ไหนอะมีเงินเยอะไหมมีเงินเยอะไหมลูก
มันอะไร
ไปเอามาลูกไปหยิบมาไป อ่า มีมีเงินเยอะไหม
ไม่มี
กี่หมื่นกี่หมื่น
ไม่ถึงหมื่นที่
ฮะ ไม่ถึงหมื่นที ทำไมอ่ะ ทำงานวันเท่าไหร่
วันหนึ่งสองร้อย
วันหนึ่งสองร้อยพี่น้องแต่ไม่ได้ทำทุกวันตอนนี้ไม่มีเลยเพราะว่าโรงเรียนปิดเทอม
ปิดเทอมค่ะ
อ่าโรงเรียนปิดเทอม แล้วก็วันธรรมดาเสาร์อาทิตย์ได้ไหม
ไม่มี
ไม่ได้แสดงว่าเดือนหนึ่งห้าสี่ยี่สิบวัน ยี่สิบวันวันละสองร้อย เดือนหนึ่งสี่พันโดยประมาณ สี่พันเลี้ยงลูกสี่คน แต่ผมผมเห็นจำได้เลยพี่น้องที่กำลังดูรายการผมอยู่เนี่ยมีอยู่คนนะเดี๋ยวนั่งข้างหลังอ่ะมือหนึ่งสามพันกว่ามันก่อนไปกินสินธรจำได้เลย มือเดียว หมดไปสามพันกว่าอันนี้สี่พันเลี้ยงลูกสี่คน หนักไหมบาบานี่ฟังรู้เรื่องบ้างไหม
Hmm.
ฟังฟังฟังรู้เรื่องแต่พูด
<laughs> Apa? Ha.
อ่า
นั้นไม่ค่อย
ฟังรู้เรื่องแต่แปลแต่พูดพูดไม่ชัดนะ บาบอนี่ฮัฟฟิตนะใช่ไหม
Ya.
กลับมาจากซาอุดีจากมาดีนะแล้วก็มาสอนฮัฟฟิต
Ya.
อ่าเด็กๆแถวนี้เหรอหรือที่ไหน อ่ะมาเร็วเลิกมา
นั่นเหรอ
มาดู อ่าฝาธนาคารหัวใหม่เอี่ยมเลยเนี่ย ไม่เหมือนบ้านเมื่อกี้บ้านเมื่อกี้ต้องขุดกันขึ้นมา นางมิสบาบูซอ อะไรเนี่ยมีเงินอ่ะ ปีสองสามปีนี้ปีอะไรสองห้านี่เบิกมาใช้บ้างหรือยัง
เลย ทุกเดือนเลยค่ะ
ก็ได้ซากาต
ฮะ
ได้ซากาตปีนี้
ได้จากใคร
เอาพอดีทำของซากาตนั้นเขาได้ เดือนหนึ่งพันหนึ่งไหม
อืมใช่ค่ะ
อ่าพันหนึ่ง
ได้เงินสกาดพันหนึ่ง
ค่ะ
ต่อเดือน
ต่อเดือน
ใครให้
มีของมูลนิธิที่ขอไป
ยานาตุลฟิดา
อ่า
ที่ไหนมูลนิธิที่ไหน
ของปัตตานี
ปัตตานี
อ๋อมีมูลนิธิที่เขาจ่ายสกาดนะที่เนี่ยเขาให้เดือนละพันเป็นเงินช่วย นะครับก็ แล้วอันนี้อันนี้เราไม่ใช่ยอดปัจจุบันใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
อ่าปัจจุบันเหลือเท่าไหร่
ไม่รู้ยังไม่ได้นะ
โอเคแล้วสมุดบัญชีนี้ไม่ได้ใช้เลยดิ
เบิดกับ
เอทีเอ็ม
แอป ที เอ็ม
อ๋อเปิดกับ เอ ที เอ็ม อืม โอเคพี่น้องครับ ก็เชิญชวนพี่น้องที่จะมาร่วมกันบริจาค นะครับผมก็จะดูว่า สิ่งเงินบริจาคที่จะได้นะครับจากจาก จากสกู๊ปเนี่ยจะได้สักประมาณเท่าไหร่ ถ้าได้เยอะพอที่จะปลูกบ้านได้เราก็ก็จะทำปลูกบ้านถ้าได้ไม่เยอะพอที่จะปลูกบ้านได้เราก็คงจะมาสร้างอาชีพกันอันนี้การสร้างอาชีพเดี๋ยวฝากคุณศิษย์นิดนึงว่าดูว่ามันมีความเป็นไปได้แค่ไหน นะอาจารย์อยากจะให้ คือถ้ามีอะไรต้องมีอะไร นะให้ให้ครบแล้วที่สำคัญคือเมื่อมีเครื่องมือแล้วเนี่ย มีงานไหม นะมีงานมีที่โรงงานไหมมีมีคนเขาจะมาจ้างงานเราไหม
มีค่ะมีเยอะแถวปาลัดก็มีค่ะ
ที่ไหน อ๋อเขาจะมาจ้างเราทำอย่างช่วงอายอนี่ก็ชุดโต๊บชุดอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ดูนะฮะเราเราจะเอาความเป็นไปได้นะครับพี่น้องเราจะไม่เอาเงินบริจาคจากพี่น้องแล้วมาก็อีลุฉีแฉกโดยโดยไม่มีที่ไปคือนโยบายหลักของผมช่วงหลังเนี่ยก็คุยกับแบวีทีมงานว่าเราจะทำอยู่หลักๆคือ สองสาม อย่างอย่างแรกเลยนะครับเราจะสร้างบ้านแต่ไม่เยอะเหมือนปีก่อนละปีก่อนเราสร้างเป็นสิบ สิบหลังปีนี้เราเอาแค่ปีละสองหลังที่มันจำเป็นนะครับอย่างที่สองที่เราจะสนับสนุนก็คือการสร้างอาชีพให้กับผู้ที่ที่ที่ เอ่อหมายถึงเอาเบ็ดมาให้อะไม่ได้เอาปลามาให้นะครับแล้วคือมาลงทุนให้เขาครั้งหนึ่งแล้วเขาสามารถที่จะช่วยตัวเองได้ส่วนที่จะมาเยี่ยมและให้เงินสำหรับคนที่ไม่มีอาชีพไม่มีคนอาวุโสทำงานไม่ได้นั่นก็อีกเรื่องหนึ่งเพราะฉะนั้นพี่น้องสามารถบริจาคมาได้นะครับเราพอพี่น้องบริจาคมาผมขอเวลาแค่เดือนเดียวพี่น้องนะครับแล้วหลังจากนั้นผมก็จะสรุปนะฮะว่า ว่าว่าได้เท่าไหร่เราก็จะได้มาเติมถ้าเป็นการประกอบอาชีพก็อาจจะทำได้เลยนะครับตามเลขบัญชีนี้เลยนะครับเดี๋ยว มิสบ้าลองลองคุยกับ ผู้ชมนิดนึงอยากจะให้เขาช่วยอะไรเราแล้วขอบคุณล่วงหน้าเลยว่าเขาช่วยอยู่แล้วเนี่ยเขาช่วยเราอยู่แล้ว
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ครับ
Terima kasih belaka dek tengok klip ni. Nak nak rumah ke nak yatim, rumah tak ada. Nak wi dek-dek boleh duduk rumah tadi, duduk lah ni duduk ramai. Duduk dengan Duduk dengan adik-beradik ramai, banyak kelamin lah rumah ni belah orang semua. Tapi nak keledek dengan foyer lah, keledek rumah kat sini.
Satu kerja, tak kerja lah.
Nah, minta boleh kerja. Duduk boleh sangga nak sekolah ngaji.
ลำบากไหมชีวิตเราลำบากไหม
Oh ya nan.
พอแล้วนะอ่าพอแล้วพอแล้ว พี่น้องจะเจอสภาพนี้ค่อนข้างเยอะ เวลาผมถามอะไรเนี่ยสภาพเนี้ยจะเจอมันเป็นความรู้สึกคงจะดีใจแต่ที่เรามาเยี่ยมกัน นะอันนี้อันนี้ไปใช้ช่วงนี้ก่อน นะเอาไปใช้ช่วงนี้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวส่วนการจะทำอาช่วงอาชีพอะไรเดี๋ยวค่อยให้ทางกุศลฟ้าประสานดูแล้วก็ให้ให้จบภายในเดือนนี้ เดือนนี้เดือนอะไรชวานใช่ไหม อ่าเดือนชวานเอาว่าก่อนซุลฮิจญะห์เนี่ย นะก่อนซุลฮิจญะห์ เรียงถูกไหม <laughs> เมษามาพฤษภานะเอาพฤษภาเนี่ยนะครับแล้วก็คงจะมีการสรุปอะไร นะฮะวันนี้เราก็ดูอานะบอบอนะช่วยกันขอดูอานะครับพี่น้องช่วยกันฮะพี่น้องผมมาลงพื้นที่เนี่ยนะครับเราก็คือยังไงผมทีมงานผมเนี่ยผมพากรรมการจังหวัดสมุทรปราการมารับรู้รับทราบยังไงเราช่วยอยู่แล้วแต่ผมต้องการให้พี่น้องมีส่วนได้รับรู้ว่าในสังคมของเราเนี่ยยังมีพี่น้องของเราอีกจำนวนมาก นะครับที่ยังต้องการได้รับการดูแลไม่ได้หมายความว่าคนพวกนี้ขี้เกียจหรือไม่ไม่รู้นั่นเขาไม่รู้จะทำอะไรอ่ะพี่น้องวันนั้นเราอย่าไปฟังรัฐบาลโอ้โหได้ค่าแรงสี่ร้อยห้าร้อยเงินเดือนหมื่นห้ามันเป็นฝันทั้งนั้นแหละ นะครับในขณะที่เราลำบากคาสิโนจะเกิดอย่างเงี้ยพี่น้องคิดดูความความรู้สึก ผมนี่ไม่ใช่แค่ต่อต้านคาสิโนเรามาดูอย่างนี้พี่น้องบอกพอมีคาสิโนแล้วจะสร้างงานเนี่ยจะสร้างตรงไหนล่ะ นะฮะจะกินยังไม่มีเลย นะครับ สี่พัน เลี้ยงคนสี่คนหนึ่งเดือน นะครับเมื่อกี้พูดอะไรเขาว่าไงบ้างเนี่ยยังไม่ได้รู้เลย แปลสิ เขาว่าไง
เขาบอกว่าเขาเขาอยากได้บ้านเขาอยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่ยี่สิบกว่าคนยี่สิบคน
อ๋อตอนนี้นะ
รวมกันนะคะ เขาอยากจะพาลูกกลับมาอยู่ที่เดิมที่ลูกเขาเกิดมา
อืม ตอนที่สามีอยู่เขาอยู่ตรงนี้ พอสามีเสียชีวิตเนี่ยก็ต้องขนลูกไปรวมกับครอบครัวของพ่อแม่ซึ่งมีพี่น้องอยู่เป็นเกือบยี่สิบคนก็คลุกกันอยู่ในนั้นแหละไอเด็กก็สาวขึ้นโตขึ้นนะครับแล้วก็ชีวิต พี่น้องคิดดูแล้วกันว่า เราอยู่กรุงเทพบ้านใหญ่ๆนะบ้านใหญ่เลยอยู่กันสองคนเดินหลงอ่ะบ้านเพื่อนผมที่อยุธยาเนี่ย เดินหลงเลย นะบ้านผมสองชั้นข้างบนไม่เคยขึ้นเลยดึกดึกดื่นดื่นตีหนึ่งตีสองมีเสียงคนเดิน มาขึ้นไปดูไม่มีคน นะแต่ที่นี่บ้านหลังนิดเดียวอยู่กันยี่สิบกว่าคนเมื่อกี้ที่เขาบอกเนี่ยเขาบอกเขาอยากมีบ้าน นะฮะก็ดูแล้วกันว่า กำลังสนับสนุนจากพี่น้องตามเลขบัญชีนี้ของมิสบามูซอเนี่ย จะได้เยอะไหมถ้าได้พอที่จะเริ่มต้นบ้านได้ผมก็จะหาเงินมาสนับสนุนมาส่งมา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 ช่วยแล้วก็ให้บ้านหลังนี้แล้วเสร็จอันนี้ก็ต้องดูพื้นที่ด้วยนะแบวีอันนี้เดี๋ยวฝากแบวีคุณศิริวัฒน์ดูเรื่องพื้นที่ด้วยว่า พื้นที่จะช่วยอะไรได้บ้าง นะครับแต่ว่าถ้ายังไม่ไปถึงจุดนั้นก็คือจะมีการสร้างอาชีพ นะครับผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยดูแลอยู่แถวนี้ไหมรู้จักกับครอบครัวนี้ดีไหม รู้จักกับแฟนเขาดีไหมเป็นไง
เป็นญาติกัน
อ๋อเป็นญาติกันด้วยอ๋อนี่ละหมาดดีไหมละหมาดครบไหม ฮะ
Royak lah, maya dak ini.
มันก็สามารถร่วมกันด้วยอีหม่านด้วย
แฟนเสียชีวิตโดนยิงในขณะที่นำละหมาด
ค่ะ
เพราะนั้นภรรยาและลูกเห็นสภาพนั้น พี่น้องคิดดู นะอันนี้เราทดสอบนะครับความเข้มแข็งจิตใจของผู้หญิงคนหนึ่งกับเด็กๆที่เห็นพ่อตัวเองจากไปและทำอะไรไม่ได้เลยไม่ได้เงินเยียวยาอะไรเลย นะครับนี่นี่คือการทดสอบขั้นแรกการทดสอบขั้นที่สองนี่นี่เล่าเหมือนประวัติของนบีอายุบหรือนบียูซุฟเลยนะการทดสอบเป็น step จากนั้นเมื่อไม่มีคนก็ต้องย้ายไปอยู่ที่อื่น นะครับงานก็ยังดีที่มีงานนะ นะยังดีที่ไม่ไม่ไม่งอมืองอเท้ายังดิ้นรนที่จะหางานถึงแม้ว่ามันจะไม่มากก็พี่น้องคิดดูทำอาหารไอ้ที่บอกว่าค่าแรงสี่ร้อยไอ้ที่นี่สองร้อยวันหยุดไม่ได้ นะเพราะนั้นเราเลิกขายฝันได้แล้วเอาความจริงมาพูด วันนี้นะครับเรามา มาบ่งชี้นะครับมาแสดงความเป็นเรือนร่างเดียวกัน ผมอยากจะบอกตัวเองอยากจะบอกทุกคนว่าวันหนึ่ง นะครับเมื่อเราจากโลกนี้ไปอัลลอฮ์จะถามเลย ว่าใครเป็นพี่น้องของเจ้า เราก็จะตอบอย่างมั่นคงเลยว่าโอ้ผู้ศรัทธามุสลิมเนี่ยเป็นพี่น้องฉันหมดเลย อัลลอฮ์ก็จะถามต่อว่าในขณะที่พี่น้องของเจ้าลำบากเจ้าทำอะไรอยู่ ตอบได้ไหม นะครับแต่ถ้าเราร่วมกันบริจาคส่วนหนึ่งเพื่อที่จะให้เขาขยับไปข้างหน้าได้เราก็ตอบได้เราก็ให้การสนับสนุนช่วยเหลือเท่าที่เราจะช่วยได้ ไม่ใช่ดูเฉยๆเพราะฉะนั้นแฟนเพจผมค่อนข้างเยอะพี่น้องในช่วงเดือนรอมฎอนคนบริจาคมาให้บ้านอันเกาซัดของเราค่อนข้างมาก ค่อนข้างมาก นะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งซึ่งบ้านอันเกาซัดของเรามาเชิญชวนนะครับมาเชิญชวนพี่น้องนั้นเป็นมือบนนะเพื่อที่จะให้ครอบครัวนี้นะครับได้มีโอกาสลืมตาอ้าปากนะครับให้เด็กได้มีโอกาสได้เรียนหนังสือพี่น้องดูหน่อยคนโตข้างหลังนั่นเป็นสาวแล้วอยู่มอะไรนะอยู่ชั้นไหน
ขึ้นม
ไม่อยู่ชั้นไหนชั้นชั้นบนหรือชั้นล่างตอนไปเรียนอะ ฮะ
ชั้นบน
ชั้นบนนี่เรียนชั้นบนนะฮะตัวสูงอันนี้สั้นหน่อยชั้นบนเหมือนกันม
มมสี่
มสี่มสี่มห้า ไม่มีม มสองแล้วเรียนกุรอานไหมเรียนฮะฟิซไหมเรียน
ออฟฟิศ
เรียนฮะฟิซที่นี่เหรอ
ที่สกรรมเลย
ที่สกรรมอ่าอยู่ชั้นไหน
ขึ้นปสาม
ไม่ชั้นล่างหรือชั้นบน
ชั้นล่าง
อ่านี่ชั้นล่างนี่ชั้นล่างนะนี่ชั้นบนของคนนะโรงเรียนมีสองชั้นน่ะนี่ชั้นล่างกับชั้นบนไม่อยู่ชั้นล่างกับชั้นบนแล้วนะนะ นี่แหละครับพี่น้อง มาให้ความสดชื่นกับครอบครัวนี้ร่วมกัน นะครับด้วยการบริจาคเข้ามาตามเลขบัญชีของนะฮะของมิสบะห์นะครับในธนาคารกสิกรไทย หนึ่ง หนึ่ง ห้า แปด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เก้า ห้า และขีดสองตามนี้เลยนะครับขอเวลาเดือนเดียวเท่านั้นเองพี่น้องผมจะรวบรวมนะครับเหมือนกับที่รวบรวมครอบครัวอื่นๆฮัมดุลิลละห์ขอชุกรต่ออัลเลาะห์ตะอาลาขอบคุณบอบอนะครับที่มาต้อนรับขอบคุณท่านผู้ช่วยแล้วก็จิตอาสาทุกคนเลยมีทีมจิตอาสาซึ่งมาทำหน้าที่ไม่งั้นผมก็มาไม่ถึงหรอก ผมมาปัตตานีก็ไม่จบที่อินทาวก็ ซี เอส แต่ได้ออกพื้นที่เนื่องจากมีจิตอาสานะครับซึ่งเป็นทีมงาน นะครับมานำทางและเด็กๆเราก็ประสานงานนะครับทั้งหลายทั้งปวงเรื่องนี้ให้จบภายในก่อนเดือนซุลฮิจญะห์นะครับแล้วก็หลังจากที่ผมไปไปฮัจญ์กลับมาทุกสิ่งทุกอย่างทั้งหมด สี่ห้า รายทุกอย่างก็คงจะเริ่มต้นได้นะครับฮัมดุลิลละห์ครับขอชุกรต่ออัลเลาะห์ตะอาลาขออัลเลาะห์ตะอาลาได้ทรงโปรดประทานความรักความเมตตาความสุขความจำเริญเนียมัตบารักัตริสกีที่ฮาลาลให้กับพี่น้องและขอให้อัลเลาะห์ทรงเปิดใจให้พี่น้องได้มีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือครอบครัวต่างๆเหล่านี้จากลาพี่น้องด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
في ليلة من الليالي لست أدري ما تراني، ظلمة تغمرني يا رب. الأرض ضاقت والسماء وقلبي ما عرف الضياء، والدمع بات يبكي يا إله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 ي.